เนตรวิไลแม่ไอเจ้าอยู่ใส่ให้เฝ้าฟัง
แม่เน
ยังบ่กินหอดเขาย่อนความเฝ้าเป็นห่วงเมียได้แล้วนี่
ต
เนตร
แม่เนต สิว่าลาวันพิตินั่นมาเลยนี่แม่
เนตรวิไล พี่จง
แม่อยู่ใส่นี่แม่
ไอ้จงอาง
เอ้ย
จงอาง
แม่ป้า
แม่ป้า
อยู่ใส่กันสันเด้เดี๋ยวนี้ออกไปทำไม
พะลุง
โอ้พากันไปใส่เบิดนี่หิวเขากะหิว
มีคนอยู่เฮือนมาดิ
ลูกกะหิวเขาได้แล้วนี่เฮียนคือมิดแท้
ไป อุ้ย
พ่อ
โอ้ย
เอิ้นหาแม่ด้วยลูก
สิว่าหิวเขาหิวเข่าที่พ่อตอนนี้
โอ้ยมากันละตี
ไอ้จงอาง
พากันเอิ้นหาแม่กัน
ละ
อยู่ใส่
นะลูก
อุ้ย
เอา
มาพากันมาไว้มาว่าแท้ แม่ป่ากับเตรียมกับเขาวไว้อยู่หลังบ้านพุ่นแม่
โอ้แม่ป้า
แม่ป้า
หวัดดีลูกหวัดดี
นี่ พอจะเดินทางมาหอดบ้านหอดซองระหว่างทางบ่ได้กินเขาวกินอย่างมาเลยทากินฝีมือเนตรวิไลได้ด้วยนี่
แม่นแม่ป้า แม่เน็ตอยู่ใส่แม่ป้า
ลูกกะหิวเขาว เนตรวิไลเด้
มึงอย่าปากด้วยว่ามันเสีย
เออ
เดี๋ยว
จงอางจงอาง จงอาง
ไอ้จง เจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้คือเหตุท่าทางแปลกๆ
แม่นอยู่พ่อ
คือสิเป็นเม่นนี่ล่ะ
เออ
ไอ้จง ข่อยกับลูกมาหอดบ้านหอดซองแล้วเนตรวิไลอยู่ไส
แม่นอยู่แม่ป้า
หนึ่งปลาไว้อยู่
คือบอกออกมาต้อนรับขับสู่เดี๋ยวนี้
หิวเข่าวบ่
แม่นอยู่แม่ป้าแม่เนี่ยอยู่ใส่แม่ป้า
เออบักละ บักละ ไม่ป้าต้มปลาคอใหญ่ไว้แซ่บแซ่บ
ถึงไผสิต้มมันก็บ่แซ่บสำเนตรวิไลต้มดอก
แม่นอยู่แม่ป้า
ฮะ
แม่เนี่ยแม่เนี่ยสิว่าอยู่ใส่แม่ป้า
โอ้ อันอีหล่า
ที่บอกเขา
ไม่ป้าไปเก็บเห็ดปวกมาหลายหลาย
นี่
อยากบ่
พวกเจ้าทั้งเบิดทุกคนนี่
แกงใช้ผักติ้ว
ทำโตน่าสงสัย
บ่สงสัยสงคุณหรอบ่มี
ไอ้จง เนตรวิไลอยู่ใส บอกผมมาเดี๋ยวนี้ ถ้าบ่บอกตาย
ใหญ่ไปป่าตายเถอะว่าท่านในผัวพ่อ20 คนอยู่ คือจังสี่ดอก
บอกความจริงมา
อามาจงคุณ ทำใจดีๆนะ
เออ
อีเนตวิไล
แม่เนี่ยอยู่ใส่แม่ป้า
มันเอาแหลมมึงบอก
เอา ไม่ป้า
มึงนั่นละบอก
ไม่อยากจะตอบเป็นกู
บอกเร็วๆเลยเถอะเว้ย
เร็วๆ
ทรงคุณ
สิว่ากินหอนแม่แม่ แม่ป้าแล้ว
ลา แม่ป้าสิบอกดอกแต่ว่ายับสูยับอันนั้นสอบผู้ไหล
กับเป้าบอกได้เป็นยังแม่ป้าอย่างนี้
เห็นเนาะ
นี่
สิว่าเรากินหอนแม่แม่
เดินทางมา สิเป็นสิตาย
ไม่
ไปสู่รบตบมือกับเมืองอื่นมาอยากก็มากินเข่าวฝีมือเมียแสบๆด้วยดูนี่
สิไปนั่นบอกเลย
เป็นหยังกับเฝ้าบอกท้ออยากเห็นหน้าเนตรวิไล
ส่งคุณ บักลาฟังไม่ป่าดีๆเด้อ
นี่เธอตัวแปลกๆวะ
เมียมึงนั่น มันหนีไปกับองค์ชายวิรชนแล้ว
นี่แม่ปะ
แม่ดอก
เนตรวิไลบอเป็นคนแบบนั้น
ฉันจะพ่อ
อีกอย่าง องค์ชายวิไลชน กับผมนี่ก็เป็นคนใกล้ชิดสนิทกันเนตรวิไลบ่มีวันทำแบบนั้นแน่นอน ยังไม่หาตัวจิลิกจอกหลอก
ส่งคุณ มึงเห็นแกหนาพวกแม่ป่าอยู่นี่ มันมึงเสือสักเถื่อหนึ่งเถอะ
แม่ป้าเบาเหรียญพ่อแม่ป้า
กูเอาอีหลี เมียมึงมันหนีไปน้ำเขาแล้ว
บ่แม่นดอกแม่ป้า
บ่จริง บ่จริง เนตรวิไลสิหนีไปกับองค์ชายวิรชนในแบบใด องค์ชายวิรชนไปประพาสป่า เนตรวิไลอยู่บ้าน มันเป็นไปบ่ได้หรอกแม่ป้า
ส่งคุณ
แม่แม่ป้า
ส่งคุณฟังแม่ป้าเด้อ แม่ป้าบ่ฮู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นกับเมียมึง มันหนีไปน้ำเขาอีหลี มันหลงไหลได้ปื้มเขาจะไปน้ำเขาแล้ว
แม่
ขันมึงอยากฮู้พวกแม่ป้าก็อยากฮู้ ไปนำเอาเมียกลับมา
พ่อแม่ดอกพะลุงห่วง
บ่คิดเลย
แม่เนียนมาเป็นคนทังสันดอก
ว่าเนตรวิไล คนที่อายเสียใจ กับองค์ชายวีรชน
พ่อ
คนที่ใกล้ชิดสนิทกัน
อย่าเฝ้าเสือ
สิมาเห็นกับไอ้แบบนี้
พ่อ
มันบ่จริง
พ่อแม่ดอกพ่อ
มันบ่จริง
ไปเบิ่งเอาหลาน
พ่อแม่ดอกแม่ป้า
สองคุณเอาสติตั้ง
แม่ดอกพ่อ พ่อแม่ดอกแม่ป้า
สองคุณเอาสติตั้ง ห่วงผวังเขียนจโลเขียนจโล บ่มีคำสิกล่าว เพราะปานฟ้าลงตาใจเดโน เมียสั่งมา เหตุใด แทบบ่เชื่อ ว่าคำจริง ยิ่งที่บูชาผัวสั่งสัวสร้างเหตุลง ใด มาเหลือใจองค์ชายนั้น มีแผนการอันให้สัวอันเอ้ยสัว หลงมัวเมา บ่เอาเอือคือเสือพ่อละมังดอนเดโน
อย่าเฝ้าเสือได้พ่อ
วิปริตซับซ้อน สมเสพกามคุณหลงเติดทุนบูชา กะสร้างหาก ลังใด น้ำตาไหลหัวใจซ้ำเมอ
ใหญ่ เด้อพ่อ เศร้าไหนะพ่อ
บังเอาหลานเถอะแม่ ไอ้จงอางมาบังเอาหลานเถอะแม่
น้ำตาไหลหัวใจซ้ำมือ เหลียวเบิ่งลูกบุญธรรม เบิดคำเนื้อเบานั้นคักเนีย
มันบ่แม่นความจริงมันพ่อหลวง
แม่เจ้ามีผัวไม่แล้ว มาคือ แก้ว หน่วยบอกคุณ
<laughs>
โอ้ย พ่อบ่เชื่อดอก ว่าแม่ของเจ้าสิเป็นคนแบบนั้น
สิว่ากับว่าเสือว่าแม่สิแม่ว่าแม่สิเป็นคนแบบนั้น
พ่อสิพาพวกเจ้า ไปนำเอาแม่เจ้ากลับขึ้นมา
พ่อ
ไป พอลุงก็บ่เสียดอก
พ่อจะได้กลับมาอยู่แบบครอบครัวนะลูก
ป้ามาลูก
ไปน้ำเอามันมา
พอลุงว่าพอลุงก็บ่เสือแบบนั้นเนตรวิไลบ่เป็นคนนิสัยแบบนั้นดอก
แม่เนียนของสิว่าต้อง
ให้